ได้บันรถออกเที่ยงคืนเดี๋ยวจะมาฮอดบ้านเฮาบัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสพาโชคสพาโชคคนเดิม
จอดจักจอดหันจอดนี่จอด ตัวที่ตัวแดน
ลุงส.พารวยนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้อง FC มาตามแนวทาง เลขอ่างน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์นะครับ ของวัดศรีทรงธรรมนะครับ เขามาแล้วหลายงวดติดนะครับ ถ้าพี่น้อง FC ได้ติดตามมาเรื่อยๆก็น่าจะเห็นอยู่วัดศรีทรงธรรมเลขขันน้ำมนต์นี้บ่พลาดนะครับ งวดวันหนึ่งหัน จับออกมากับ85ตรงๆนะครับ85ตรงๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับงวดนี้ อาจารย์เพิ่นนัดให้มามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะครับมาแล้วก็ได้เลยละครับมื้อนี้ได้เลย มื้อนั้น มา อาจารย์ให้ อาจารย์บอกว่า
ก็นำหาก็มี
เลขที่เขาให้มาเลขฝันเลขภูมิให้มาบอกว่า เลขงวดนี้มีศูนย์ว่าซั่นครับ แต่ว่ามันสิตรงกับเลขขันน้ำมนต์บ่เฮาไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ขันน้ำมนต์เพิ่นได้ตัวใดนะครับ มื้อนั้นพศกับทีมงานมาจุดธูปอยู่นี่นะครับ ธูป พระพิฆเนศเนาะที่อาจารย์เพิ่นให้ จุดธูป ได้246นะครับโอ้ยบอกว่าไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนที่ไปรัฐบาลไทยว่าซั่น พี่น้องเพิ่นก็ โชคหมานกันหลายอยู่ครับ
มันให้โชคเจ้าว่า
แต่ว่าเผอิญมามื้อนั้นตามต่อบ่ได้มาอาจารย์เพิ่นไปธุระ ไปเพิ่นมีกิจนิมนต์อยู่ทางกรุงเทพพู้นเนาะครับก็เลยบ่ได้ ต่อครับมื้อนี้เอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ไปเที่ยวรัฐบาลไทยนะครับ ต่องวดนะครับ มันก็เป็นต่องวดและเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับเพราะว่า
ให้ลาบส่วนมากก็นะคันมันก็เข้าลาวอีก
อันกับมื้อนี้ก็วันที่
มันขึ้นอีกเก่งล่าให้เขา 731
26 บ่ครับมื้อนี้26 27บ่
ตัวเดียวเลยมันขึ้น
มื้อนี้26แล้ว
เพราะว่า
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ไปพี่น้องที่เข้าไปฟังอาจารย์เว้าให้ฟังบัดนี้
เจ้าค่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุสาธุมื้อนี้มา พบพ้อกันอีกแล้วในมื้อวันพระเดือนดับ
ค่ะ
วันพระแล้วก็เบิดเดือนห้าสิเข้าสู่เดือนหกเข้าสู่บุญบั้งไฟ แล้วก็เลขมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมที่ได้ตามนัดไว้ เลขมาขอแนวทาง ขอแนวทางของขันน้ำมนต์ที่เคยเข้าก็ตั้งแต่เข้าตลอดเด้เข้า 2-3 งวดเข้ามาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางให้ FC ได้ ศึกษาเป็นแนวทางมักตัวใดก็ซื้อ บ่มักก็ผ่าน บ่แม่นว่าให้เล่นเป็นอาชีพบ่เห็นว่าให้เล่นเป็น การพนันให้เล่นเพื่อคลายเครียดเพื่อสนุกสนานซื่อๆเฮาก็เป็นแค่แนวทางบ่ต้องถามว่าเก่งตัวใดมักตัวใดสิถูกบ่นี่เฮาบ่ฮู้เพราะว่ามันเป็นแค่เพียงแนวทางบอกให้ญาติให้โยมให้ผู้ที่มักได้เบิ่งได้ศึกษา ได้เบิ่งได้ศึกษา คือเฮา กินข้าวนี่ล่ะเฮาอยากแนวใดเฮาก็กินแนวนั้น อันนี้คือกันเฮามักแนวใดเฮาก็เบิ่งเป็นเพียงแนวทางให้ปฏิบัติให้ศึกษา เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่ได้เฮ็ดขึ้นมา มันถูกต้อง มันถือกับผู้มักก็ซื้อบ่ถือก็ผ่านไปแต่ว่า ก็ก่อนหน้านั้นก็ มื้อเช้ามันมื้อเช้าดอกมื้อเช้านั่นล่ะฝันว่าเขาเอาปืนมาให้แต่ว่าสิเป็นตัวใดบ่รู้จักว่าได้เบิ่งทำนายฝันเนี่ย FC ตีเอาฝันว่าเขาเอาปืนมาให้ปืน ธรรมดานี่ล่ะบ่ยาวบ่สั้นปืนธรรมดานั่นก็ ให้ฝากญาติฝากโยมไว้พิจารณาเป็นเพียงแนวทางคันผู้ใดมีโชคคันผู้ใดมีลาภแล้วก็อย่าลืมเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญสร้างบุญเพื่อ เพิ่มบารมีเจ้าของ อีกอย่างหนึ่งที่เฮาลืมบ่ได้ก็คือเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่นำผู้ที่ให้กำเนิดเฮาอย่างขี้ไร้ก็ค่าหมากค่าพลูเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำไปเพิ่นให้ติดไม้ติดมือเพิ่นพอได้ซื้อบ้านซื้อยา บอกไว้เพิ่นว่าการทำบุญ การทำบุญอย่าเรียกหม้องเฮ็ดทานอย่าเรียกคนฉะนั้นแล้วเฮาก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เฮ็ดให้พ่อแม่เอาต่อไปนี้ก็เบิ่งเลขแนวทางน้ำมนต์เด้อฝากให้ญาติโยมพี่น้องเฮาเบิ่งสุผู้สุคน เอา
มื้อนี้เป็นอ่างน้ำมนต์บ่ค่ะ
อ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์เด้อ
โอ้ยบาดนี้เอาเบิ่งทีละกล้องก็ได้พี่น้องจังบ่อ้างกัน ให้พศซอมมึงก่อนอันดับแรก
เห็นตัวใดพ่อสอ
โอ้ยเห็น5เห็น8เห็น0เห็น9เห็น1
อืม
เอาพี่น้อง
เลขตัวเก่าตัวนี้
ขออนุญาตเด้อ เอาทีละกล้องก็ได้ครับเอาทีละกล้อง
806บ่ครับ แล้วก็01แม่นบ่พี่น้อง
806 809แล้วก็51โอ้5 5ไปอยู่ผู้เดียวพ่อว่ออยู่พุ่น แม่นบ่
806
908
908
เรียงกันอยู่นี่คือ 908
กับ 51
แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
หาหนึ่งครับค่ะ
แคปหน้าจอเลยครับเฮาไปแปลเอา
ตัวทั้งในหาหนึ่งบ่
แม่น
908เด้อคันเบิ่งทางนี้
908 608เนาะ
เอา908นี่เด่นชัดขนาด
908 809 906โอ้806
เอาเบิ่งฟังนี่นำ
บังกันบ่
ครับครับ
จับเอาเด้อพี่น้อง
เอาเบิ่งทางนี้เห็นตัวใดพี่น้อง
เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งถามพระอาจารย์ให้พระอาจารย์จับให้ค่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตให้กล้องทางนี้เบิ่งนำก่อน แต่ละ เอาทีละกล้องทีละกล้องเดี๋ยวให้เพิ่นซูมก่อนพี่น้อง FC เฮาเดี๋ยวใจเย็นๆครับ
พศเห็นตัวใดก่อนครับ
5 1 8 0 9หรือ06ครับแล้วแต่
อันเลี่ยงสามตัวบนเด้ตัวใดครับ806บ่ครับ
ครับ แต่เลขที่มันเลี่ยงกันอยู่นี่คือ806นะครับ51น่าจะเป็นล่างหรือ15น่าจะเป็นล่าง อันนี้อยู่ที่การคาดคะเนเนาะครับการคาดคะเนของพศดอกอันนี้เดี๋ยวจะเฮาจังคุยกับพระอาจารย์ท่านนะครับ
รอพระอาจารย์เนาะ
5 1 8 0 6ครับแต่ที่มันเฮาเห็นเลี่ยงๆอยู่นี่ถ้าสิแปลตามลักษณะของตัวเลขมันน่าจะเป็น806 51หรือ15นี่แหละครับน่าจะเป็น806บน5115ล่าง ประมาณนี้นะครับ
เป็นทั้งนั้น
ครับอาจารย์จับ908นะครับ
908
908นะครับเขียนตาม
แล้วก็086
086
แล้วก็180
180
956มีเท่านั้น
956
สองตัวสองตัวก็จะมี90
90
80
80
69
69
แล้วก็51
51ครบทุกตัว
เออ คือเพิ่นบอกไว้หลังงวดนี้ งวดวันที่2เนาะเลขสิมี0กับมาอีหลี
ครับศูนย์ไม่ดี
ค่ะ แม่นพระอาจารย์ฝัน
แล้วก็เมื่อคืนมื้อเช้านี่ก็ฝันว่าเขาปืนมาให้
ใช่
อืมเขาในอ่างน้ำมนต์อีก
ปืนก็เป็น8 บ่อาจารย์
แปด
80
8กับมา0กับมาอยู่ในนี้
มีตัวเน้นบ่ค่ะอาจารย์
ตัวเน้นกะคันตัวเน้นคันมักคันพระอาจารย์มักกับมัก908 980น่ะ
980เนาะ คือเป็นเลขชอบเป็นการส่วนตัวของพระอาจารย์นะครับ
ชอบเป็นการส่วนตัว
สองตัวเดีค่ะ
อาจารย์ชอบ80นะครับ
แต่ก็สิมาอยู่กับมัก คิดว่าสิบ่พลาดดอก
ค่ะ
นะ
งวดนี้แม่นบ่อาจารย์
คิดว่าสิบ่พลาดแต่ว่าก็
เอาแคปหน้าจอเด้อ ถ้าพี่น้อง FC บ่มักตามที่จับไว้ให้กับเบิ่งในไอ้ขันน้ำมนต์นะครับ
จับเอา
ดูที่ขันน้ำมนต์เราไป แคปหน้าจอแล้วก็ไป ตัดเองครับ